สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ จากช่อง Jetaime Tarot นะคะ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด วันนี้มาในหัวข้อที่ว่าใครคือคนที่กำลังคิดถึงเราอยู่ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะเวลาเนี้ยเขาคือใครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ แต่ว่า ก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็น general reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากรู้ดวงส่วนตัวก็แอด Line มาได้เหมือนเดิมนะคะอ่ามีไพ่อยู่ทั้งหมด สี่ กองตามที่เห็นเลย บางคนเลือกได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังเลือกไม่ได้ เดี๋ยวแนะนำน้องทั้ง สี่ คนนะคะ คนแรกเป็นน้องไทเกอร์น้องเสือนะคะ คนที่สองเป็นน้องผึ้ง คนที่สามเป็นน้องแพนด้า และคนที่สี่เป็นน้องหมูค่ะ เลือกกองที่เราชอบอะนะคะ ไม่ต้องใช้เหตุผลอย่างที่แอนบอกใช้หัวใจอย่าใช้สมองเวลาเล่น Pick a Card ช่องของแอนไม่ต้องหาเหตุผลมา support นะคะ เรามองกองไหนแล้วรู้สึกว่าน้องคนไหนที่ดึงดูดเราอะนะคะเนี่ยคนเนี้ยจะให้คำตอบเราได้ว่าใครที่คิดถึงเรานะคะ ลองตั้งคำถามนี้แล้วดูว่ากองไหนดึงดูดเราที่สุดแล้วให้เลือกกองนั้นนะคะ เดี๋ยวแอนให้เวลาเลือกสามวินาทีค่ะ โอเค ครบสามวินาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองแรกเลยนะคะ น้องเสือนะ มาดูกันค่ะว่าใครที่กำลังคิดถึงเราอยู่ โอ้ขออภัยค่ะ น้องเสือนะ มาดูกันค่ะ โอ้ยับยับยับ อ่ะ คนที่กำลังคิดถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งน้องเสือ มาดูกัน ห้าดาบนะ สามดาบ สิบถ้วย เจ็ดเหรียญ คิงดาบ เอ้ย คิงไม้ ขออภัยค่ะ สิบไม้ โอเค Abundant Planning เนอะโอเค อ่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ คนที่เลือกกองเสือ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่คุณเคยรัก เคยคบกันน่ะ รักมาก รู้สึกว่ารักกันมากแหละนะคะ แล้ววาดฝันถึงขนาดว่าอยากจะมีครอบครัวด้วยกัน หรือว่าอยากจะคบกันไปจนมีแบบมีอนาคตด้วยกัน หรือคุณคาดหวังว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่รักคุณจริงๆ จริงใจกับคุณ หรืออยากจะสร้างอนาคตกับคุณจริงๆอะมันมีความคาดหวังอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ แต่สุดท้ายแล้วอะมันมันไม่ใช่ แอนแอนรู้สึกว่ามันเป็นกองที่คุณพยายาม หรือเขาพยายามถ้าไพ่สลับกันนะ มันเป็นกองที่พยายามที่จะไปข้างหน้า พยายามที่จะอดทน พยายามที่จะสู้กับอุปสรรคต่างๆ อย่างมากเพื่อที่จะไปด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมันเป็น energy ที่แอนรู้สึกว่ามันเป็น energy ของความเป็นครอบครัว หรือว่ามันมีปัจจัยบางอย่างอะที่ค่อนข้างที่จะ serious อย่างเช่น ครอบครัวเขาไม่ชอบเรา ครอบครัวเราไม่ชอบเขา หรือเขามีครอบครัวแล้ว อาจจะพบกันเมื่อสายอะค่ะ กลายเป็นว่าเราเข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วมันฝืนไม่ได้ นี่ไม่ใช่เกมของเราอะสุดท้ายแล้วเราต้องออกมา แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยค่ะ ถามว่าการคิดถึงของเขาอะมันเป็นการคิดถึงที่ไม่ได้มีความรู้สึกผิดอยู่ในนั้น เขาไม่ได้รู้สึกผิดว่าเออแบบไม่น่าไปทำอย่างนี้กับเรา แต่เหมือนเขาคิดถึง เขาคิดถึงความสุขที่เขาเคยมีกับเราอะค่ะ เหมือนกับว่าเขารู้ว่าเราอะพยายาม เขารู้ดีว่าเราอะเหน็ดเหนื่อยเพื่อความสัมพันธ์นี้ขนาดไหน แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆอะค่ะ รู้ว่า ยังไงดีล่ะ คือรู้ว่าเราเสียใจ รู้ว่าเราเจ็บปวดอะรู้ว่า รู้ว่าเราอะคือมันเหมือนกับว่าคุณไม่ คุณ คุณถูกบังคับให้ออกจากเกมนี้ค่ะ ทั้งๆที่คุณแบบเหมือนออกมาอย่างผู้แพ้อะเราไม่มีทางสู้แบบเนี้ย มันไม่ใช่เกมของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถามว่าณเวลานี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม ยังคิดถึงอยู่ แต่ก็ยอมรับความจริงไปด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้จริงๆเขาทำอะไรไม่ได้จริง เขาทำได้แค่นี้ มัน มันยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย ยิ่งยื้อยิ่งเหนื่อยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขา เขาอาจจะต้องเลือก ต้องแบบเหมือน เหมือนชั่งน้ำหนักเลยอะว่าระหว่างเรากับอีกฝ่ายหนึ่งใครมีค่ามากกว่ากันสำหรับเขา และเขาจะต้องเลือกใครแบบนี้ค่ะนะคะ มันเป็นการคิดแบบนั้น ถามว่าตอนนี้คิดถึงเรา เขาคิดถึงเราตอนไหน ตอนที่เขาอยู่คนเดียวว่างๆ อย่างเช่น ไพ่บอกว่าอย่างเช่นตอนที่เขาอยู่คนเดียวอาบน้ำ หรือตอนที่เขามีเวลาโล่งๆอะค่ะ มีเวลาที่เป็นส่วนตัวไม่ต้องอยู่กับใคร นั่นแหละ เวลานั้นเขาจะหวนนึกถึงเราขึ้นมา แต่มันเป็นการนึกถึงในแบบที่อย่างที่บอกยอมรับความจริงเนาะว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้วในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันต้องยอมปล่อย มันตัวเขาเองก็เสียใจ ไพ่ห้าดาบคือเขาเองก็เสียใจอะแต่มันทำอะไรไม่ได้นะคะ อ่าทีนี้มาถึงไพ่กองที่ อ่ากองที่สองน้องผึ้งนะ กองน้องผึ้งค่ะ เรามาดูกันค่ะ คนที่กำลังคิดถึงคนที่เลือกกองน้องผึ้งอยู่เขาคือใคร แปดดาบ The Emperor สามเหรียญ แปดไม้ เก้าถ้วย King เหรียญ Spend time with friends Watch a movie Dream Journal คนคนนี้ความรู้สึกของแอนที่เปิดไพ่ คนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะ เคยคุยเคยดีลด้วยเคยไปเดทกันนะคะ เอ่อ เป็นคนที่เหมือนกับมันยังมันมากกว่าเพื่อนแต่มันยังไม่ถึงขั้นแฟน คุยคุยกันอยู่อยู่ในช่วงคบหาดูใจกันนะคะ เคยอาจจะเคยดีลมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยแหละคนเนี้ยนะคะ คุยกันเมื่อนานมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไปกินไปเที่ยวด้วยกันแต่มันยังไม่ใช่แฟน มันมากกว่าเพื่อนแต่มันยังไม่ใช่แฟนนะคะ คนคนนี้เนี่ยนะคะเขา เอ่อถามว่า ทำไมตอนนั้นมันถึงจบความรู้สึกของเขาคือเขารู้สึกว่าระหว่างที่คุยกันหรือดูใจกันหรือดีลกันอยู่เนี่ยเขารู้สึกว่าไปกันไม่ได้จริงๆอ่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองนะเวลานั้นก็ยังไม่พร้อมที่จะปรับเข้าหาเราหรือเขาดูแลตัวเราก็ไลฟ์สไตล์หรือความคิดหรือทัศนคติอะไรก็ตามมันไปกันไม่ได้มันมันคนละอย่างกันเลยอะค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะเวลานั้นต่างคนต่างไปค้นหาตัวเองต่างไปทำตามความฝันของตัวเองนะคะต่างไปมุ่งมั่นนะคะเพราะว่ามันรู้สึกเขารู้สึกว่ายิ่งคุยมันยิ่งไปกันไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆนะเวลานั้นนะคะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะโอเคงั้นก็แยกย้ายกันไปเติบโตแยกย้ายกันไปตามไปทำตามความฝันเนาะ แต่ว่าคู่เนี้ยนะคะกองน้องผึ้งเนี่ยแอนรู้สึกว่าพอมันมีแปดไม้อยู่ตรงเนี้ยมีสามเหรียญอยู่ใกล้ๆกันแอนรู้สึกว่าคู่เนี้ยอีกไม่นานคุณจะได้ติดต่อเร็วๆเนี้ยค่ะคุณจะได้มีคุณจะได้ติดต่อกันอีก นะคะจะได้ทักทายจะได้ติดต่อกันอีกนะคะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันหรือมีโอกาสที่เขาอาจจะ เหมือนกับว่าขอเจอหรือว่านัดเจอหรือมีการทักทายพูดคุยกันอีกอะในเร็วๆเนี้ยมันจะได้วนกลับมาอีกนะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่าอะถ้าเขาเขานึกถึงแล้วเขาก็เลยทักมาเลยแบบนี้ค่ะนึกถึงเราขึ้นมาเอ้ยตอนนี้เราจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ห่างหายกันไปนานอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาหาเราเลยแบบนี้ค่ะประมาณเนี้ยนะสำหรับกองน้องผึ้ง อ่ะทีนี้มาถึงกองที่สาม กองน้องแพนด้า มาดูกันค่ะว่าคนที่เลือกกองน้องแพนด้าคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เขาคือใคร อัศวินดาบ ห้าไม้ เจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญ Justice Queen ถ้วย Connect with Fire อ่ะ คนคนนี้นะคะ ความรู้สึกของแอน คู่เนี่ยเหมือนเป็นเป็นคู่กัดอะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลิ้นกับฟัน ตอนคุยกัน ตอนคบกัน ตอนอยู่ด้วยกันน่ะ มีแต่เรื่องทะเลาะกัน ไม่เคยพูดดีๆต่อกันเลยนะคะ บางคนใช้คำพูดทำร้ายกัน หรือว่าใช้คำพูดประชดประชันกันนะคะ ทั้งๆที่รู้สึกดีต่อกัน แต่ว่าไม่รู้ทำไมอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องแบบมีปัญหาทะเลาะกันไม่ยอมกัน เอาชนะกันด้วยคำพูด เอาชนะกันด้วยอารมณ์ หรือมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลา จนอีกคนนึงเขาทนไม่ไหว เขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่า หรือเขารู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่มันเป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายที่พอเราพูดคำนี้ออกมา หรือพอเขาพูดคำนี้กับเรา มันแบบชึบ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีคนที่ใจร้อนมากๆ คิดแล้วพูดเลยอะ เป็นคู่ที่มันจะมีคนที่คิดแล้วพูดเลยนะคะ ไม่ได้คิดไม่ได้ไต่ตองดูก่อนว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไง อีกฝ่ายนึงจะคิดยังไง แล้วการพูดไปแบบนี้มันไปทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่านะคะ จริงไม่จริงไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าถ้าโมโหโกรธขึ้นมาจะต้องได้พูด จะต้องได้ระบายอารมณ์ออกมาก่อน แบบนี้ค่ะ เป็น แล้วทีเนี้ยทุกวันเนี้ยถามว่าเขาเขายังแอบส่องคุณอยู่เลยนะ ไพ่เจ็ดดาบอยู่ตรงเนี้ย แอนรู้สึกว่าไพ่เจ็ดดาบกับไพ่หนึ่งเหรียญ คือแอนมองว่าเขาอะยังส่องคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วเขารู้สึกว่าเออทุกวันนี้ดูคุณมีความสุขมากกว่าตอนอยู่กับเขานะ เขารู้สึกแบบนี้ค่ะ เขาอาจจะเคยส่องคุณทำ เขาอาจจะส่องคุณตามโลกโซเชียลเวลาที่คุณโพสต์อะไรเขา เขารู้สึกว่าเออทุกวันเนี้ยเหมือนแบบ มันคงดีแล้วล่ะที่คุณไปจากคนอย่างเขา หรือมันคงดีแล้วล่ะที่เลิกกันที่ที่มันจบแบบนี้ ดูทุกวันนี้คุณแบบเขารู้สึกว่าคุณมีอนาคตที่ดี หรือว่าคุณมี มีชีวิตที่ดีกว่าตอนที่อยู่กับเขาอะไรแบบนี้ค่ะ และเขารู้สึกอยู่เสมอนะว่าถ้ามันย้อนเวลากลับมาได้อะ เนี่ย Sound Healing เขาอยากจะพูดดีๆกับคุณ เขาไม่อยากจะทำแบบนั้น เขาจะไม่พูดคำนั้น หรือเขาจะไม่ทำนิสัยแบบนั้น อย่างเช่นเขาอาจจะแบบ เออเลิกกันเลย หรือแบบ คำพูดแรงๆที่เขาเคยพูดกับเราอะค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากจะขอโทษ หรือเขาอยากจะ ปรับตัวเอง ไม่ทำแบบนั้น ไม่พูดแบบนั้น อยากจะพูดดีๆกับคุณ อยากจะบอกว่าเขารักคุณแค่ไหน ห่วงใยคุณแค่ไหน แต่ณเวลานี้มันไม่ทันแล้วอะนะคะ และเขาคิดถึงความดีของคุณนะ อ่ะ ทีนี้ มาถึงกองที่ สี่ค่ะ กองสุดท้ายแล้วเนาะ กองน้องหมู มาดูกันค่ะ คนที่เลือกกองน้องหมู คนที่คิดถึงคุณเนี่ยคือใคร Wheel of Fortune สองดาบเนาะ เก้าเหรียญค่ะ เด็กถือดาบค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ สี่ดาบนะ Clean your space movement อ่ะ คนคนนี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วนะ และเป็นคนที่อยู่ไกลกันค่ะ ณ เวลานี้ไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือ เอ่อ อาจจะอยู่ในอำเภอเดียวกัน อยู่ในเขตเดียวกัน อยู่ในจังหวัดเดียวกันนั่นแหละ แต่ชีวิตมันห่างไกลกันแล้วนะคะ คืออยู่ใกล้ก็เหมือนไกล ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้สนใจกัน ไม่ได้สื่อสารกันเลย แต่เขาอะแอบส่องคุณตลอดเวลา หรือเขาอะยังคงรับรู้เรื่องราวของคุณอยู่ตลอด หรือคุณก็ยังรับรู้เรื่องราวของเขา หรือต่างฝ่ายต่างยังรับรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่อะค่ะ นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ณเวลานี้เหมือนเป็นคนไกลอะ มันมี มันมีระยะทาง หรือว่ามันมีเรื่องราวของการที่ได้แต่ ได้แต่มองกันผ่านทางโลกออนไลน์ แอปพลิเคชัน หรือว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเลยอะค่ะ แล้วถามว่าณเวลาเนี้ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ถามว่าเขาคิดถึง คิดถึงคุณไหม คิดถึงมาก แอนสัมผัสได้เลยว่าเหมือนเขาอยากจะ ความรู้สึกของแอนต่อกองนี้นะ แอนว่ามีโอกาสมากๆที่คุณสองคนจะได้กลับมาเพื่อเคลียร์ใจกันนะคะ กลับมาเพื่อเคลียร์ใจกันน่ะ กลับมาเพื่อเคลียร์ใจกัน กลับมาเพื่อได้ ได้ ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาเคลียร์ใจกันครั้งนี้นะคะ มันจะ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการที่กลับมาเพื่อที่จะรักกัน เป็นแฟนกัน แต่มันคือการกลับมาเคลียร์กันเพื่อที่จะได้อย่างน้อยกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ หรืออย่างน้อยไม่ ไม่ผูก ไม่ผูกเวรผูกกรรม ไม่ผูกใจพยาบาทต่อกันค่ะ พอกลับมาถึงปุ๊บเหมือนเราได้ปลดล็อก เขาก็ได้ปลดล็อกในใจกันและกัน เพราะว่าเขาอ่ะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาจะคิดตลอดเวลานะคะ ว่าทำไมนะเวลานั้นมันเป็นแบบนั้น ทำไมนะเวลานั้นเขาทำแบบนั้น หรืออะไรแบบนี้ หรือแบบณเวลานั้นเหมือนพอคุยกันแล้วมันไม่น่าจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหายไปอะค่ะ เขารู้สึกแบบนั้น และแอนรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาทำในวันนั้นน่ะนะคะ มันมีโอกาสมากๆเลยคู่เนี้ย ที่เร็วๆเนี้ยแหละ ไม่นานหรอก Wheel of Fortune มันอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกัน ได้ ได้ คือเขาเตรียมตัว แอนเห็นการที่เขาเตรียมตัวนะคะ มันจะมีการเตรียมตัวไม่เขาก็คุณแหละนะคะ เนี่ย แต่งตัวสวยเลย เลือกเสื้อผ้า เลือกอะไรรอ คือมันเหมือนกับเตรียมตัวที่จะมาเจอกันอะ คู่เนี้ยคือคู่ที่เดี๋ยวจะได้กลับมาเจอกัน นัดเจอกัน หรือว่าได้กลับมาคุยกัน ได้กลับมาเคลียร์กันนะคะ FaceTime Video Call หรืออะไรก็ตามอะ เดี๋ยวจะได้กลับมาเคลียร์กันอีก มาคุยกันอีกนะคะ และมันอาจจะนำไปสู่การที่ได้เคลียร์ใจกัน ถึงแม้ว่าไม่ได้กลับไปคบกัน แต่อย่างน้อยยังเป็นเพื่อนกันได้ ยังคุยกันได้ต่อไปอะนะคะ โอเค ครบแล้วทั้งสี่กองนะคะ ทั้ง ทั้งสี่กอง แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ใน Pick a Card อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ